สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็อยากจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Elon Musk กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่า Elon Musk เองนะปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ตกเป็นข่าวอีกแล้วนะครับผมกับการที่เขาเนี่ยนะครับได้ถูกเปิดเผยออกมาว่าไปเล่นรักกับผู้บริหารของบริษัทลูกตัวเอง แล้วก็เรียกได้ว่าทำให้เขาเนี่ยมีลูกแฝดเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนนะครับ เท่ากับว่าณปัจจุบันนี้บุคคลที่รวยที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ถูกเปรียบเทียบว่าเป็นไอรอนแมนในชีวิตจริงเนี่ยมีลูกทั้งหมดถึง เก้า คนแล้วนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าปรากฏออกมาผ่านหน้าสำนักข่าวหลายสำนักเลยนะครับว่า Elon Musk เองเนี่ยนะครับผมได้มีลูกแฝดกับผู้บริหารของ Neuralink บริษัทที่พยายามจะทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ผ่านสมองได้นะครับซึ่งก็คือบริษัทลูกของตนนั่นแหละ โดยตัวของแม่ของเด็กเนี่ยมีชื่อว่าชีวอนซีลิสนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ดูจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยเออตกใจว่า Elon Musk นี่ลูกดกจริงๆเลยนะครับมีลูกเก้าคนแล้ว แต่หลายๆคนก็ตั้งคำถามนะครับผมว่าทำไม Elon Musk เนี่ยถึงดูจะมีผู้หญิงเนี่ยในชีวิตค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีลูกกับคนเนี่ยหลายคนเลยถูกไหมเรียกได้ว่าไปๆมาๆเนี่ยก็มีลูกถึงเก้าคนแล้วนะครับผมก็เยอะมากๆก็เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยย้อนไปพูดถึงบทความของ Elon Musk นะครับผมที่เขาได้เคยให้สัมภาษณ์ออกมากับทาง Business Insider นะถึงข้อความที่เปิดเผยถึงจิตใจของเขานะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงถึงการเป็นคนที่แบบว่าทุกคนเนี่ยหวังพึ่งเสมอเลย แล้วก็เป็นคนที่ต้องขับเคลื่อนมนุษยชาติด้วยเนี่ยเวลาของเขาเนี่ยยุ่งมากๆเลยนะครับเวลาว่างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่เอาเวลาที่ไหนไปทำลูกต้องเยอะตั้งแยะวะอย่างแรกเลยนะครับเราต้องเข้าใจ Elon Musk ก่อนว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีแนวคิดอ่ะก้าวหน้ามากๆถูกไหมเรียกได้ว่าอยากจะทำนู่นทำนี่เวลาของเขาเนี่ยมีค่าทุกวินาทีเลยนั่นเองนั่นทำให้ตัวของเขากับภรรยาเนี่ยนะครับอยู่ไม่ค่อยจะเป็นสุขนั่นเองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็เลิกลากันไปนั่นเองนะทีนี้เองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า Elon Musk เองจะเป็นบุคคลที่ดูจะแบบเหนือมนุษย์ถูกปะเขาเองเนี่ยมีงานให้ทำเยอะมากและงานแต่ละอย่างก็ขับเคลื่อนมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำแต่ไม่ว่าเขาจะทำงานที่เวอร์วังขนาดไหนเนี่ยตัวของเขาก็ยังต้องการใครสักคนอยู่ดีตัวของเขาก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีนั่นเองนะครับเขาเนี่ยอยู่กับภรรยาไปไม่รอดถูกไหมเขาเองก็ต้องการใครมาเป็นกาวคอยดามใจอยู่ดีนั่นแหละโดย Elon Musk เนี่ยก็ได้เปิดเผยออกมาเลยนะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยเหงาสุดๆเลยนะครับเป็นคนที่เหงามากๆหลายๆครั้งเองเนี่ยเขาทำงานโปรเจกต์เกี่ยวกับจรวดอะไรแบบเนี้ยตัวของเขาก็จะเอาบ้านของตัวเองอ่ะมาอยู่ใกล้กับโรงงานเลยถูกไหมสมัยก่อนเนี่ยตัวของเขานอนในโรงงานเลยด้วยซ้ำไปนะนอนในแบบโซฟาในเทสลาเลยอะไรแบบนี้แต่หลังๆเนี่ยก็จะมีบ้านหลังเล็กๆนะครับผมที่เป็นบ้านอันเล็กนิดเดียวเลยอ่ะสำหรับให้แค่มานอนเฉยๆตื่นก็ไปทำงานเลยซึ่งเวลาพักเนี่ยมันเหงาอ่ะมันอยู่ในบ้านเล็กๆที่เป็นเหมือนห้องเล็กๆไม่ได้มีใครอยู่ด้วยเลยยิ่งถ้าไม่ได้มีหมาอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งเหงาใจเป็นพิเศษเลยครับในบ้านหลังนั้นไม่ได้มีใครพิเศษสำหรับเขาเลยลูกๆก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นทำให้เขาเนี่ยนะครับผมเหงาใจ มากๆแล้วเวลาที่ไปทำงานหรือเวลาได้เจอผู้คนเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะครับผมหลงไปกับคารมของผู้หญิงได้ง่ายนั่นเองและหากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามข่าวอีลอนมัสก์อย่างแบบใกล้ชิดแล้วกันเรียกว่าแบบเป็น เอฟ ซี อีลอนมัสก์อะไรแบบนี้เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอีลอนมัสก์จะเป็นนักนวัตกรรมเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้เนี่ยแต่ถ้าพูดในมุมของแบบเรื่องความเป็นเสือผู้หญิงเนี่ยอีลอนมัสก์เองเนี่ยมีข่าวกับผู้หญิงเยอะมากๆเลยนะครับรวมไปถึงมีข่าว threesome ด้วยนั่นเองถึงแม้ว่าจะออกมาปฏิเสธแล้วก็ตามนะครับซึ่งแบบมีข่าวว่าอีลอนมัสก์เนี่ยไป threesome กับตัวของแอมเบอร์เฮิร์ดแล้วก็ตัวของคาร่าเดลวีนด้วยนะก็มีแต่แบบตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าระดับอีลอนมัสก์เนี่ยเป็นเสือผู้หญิงขั้นสุดเลยนั่นเองแต่เรียกได้ว่าเรื่องจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถไปดูได้อะแต่แบบว่าไอ้ข่าวต่างๆที่เขาเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยมันเยอะมากๆจริงๆก็เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ที่เปลี่ยนโลกแล้วเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับเรื่องราวนี้ของอีลอนมัสก์ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยแต่ยังไงก็ดีเนี่ยเขามีลูกสิบคนยี่สิบคนเนี่ยเขาก็มีเงินเลี้ยงพออยู่แล้วนะครับและเขาเองเนี่ยก็เป็นห่วงการเจริญเติบโตของลูกๆเป็นอย่างมากด้วยนะครับถึงขนาดที่ว่าตั้งโรงเรียนของตัวเองมาเลยเพราะเขารู้สึกว่าโรงเรียนธรรมดาเนี่ยมันแบบโอ้โหมันไม่ตรงอ่ะแล้วก็เรียกได้ว่ามันมันล้าสมัยไปแล้วอ่ะอะสร้างโรงเรียนที่แบบสอนที่ทำให้ลูกเขาเข้าใจฉลาดได้เลยสร้างโรงเรียนของตัวเองมาให้ลูกๆเรียนเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใส่ใจในการเลี้ยงลูกมากๆนะแม้ว่าเขาจะยุ่งขนาดไหนเนี่ยหรือเหงาใจขนาดไหนเองเขาก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยมาคอยดูแลมาคอยเลี้ยงลูกๆอยู่เสมอๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอีลอนมัสก์ในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเองหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยชอบเรื่องราวไหนหรือว่าไม่ชอบอะไรยังไงก็บอกกันมาได้เหมือนกันนะเราจะได้ไปปรับปรุงอยากให้เปลี่ยนอยากให้เพิ่มอะไรตรงไหนบอกกันมาได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ